สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 56 คุณผู้ชม ก็เดี๋ยว EP นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาทวนท่า kickflip กันฮะซึ่งเมื่อ EP เก่าๆที่ผมฝึกเตะท่า kickflip ใช่ไหมผมก็ฝึกแค่เตะอยู่กับที่เว้ยผมยังไม่ได้ฝึกเตะ kickflip แบบว่าให้มันไหลอะครับทุกคนคือมันอยู่กับที่อะใครๆก็แบบเตะได้แต่พอมันไหลปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP นี้นะครับผมก็จะมาฝึกเตะ kickflip แบบไหลเว้ยโดยที่การฝึกในครั้งนี้นะก็จะมีผมกับพี่เมย์ด้วยพี่เมย์เขาก็แอบซุ่มซ้อมเตะ kickflip นะเว้ยทุกคนรู้เปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเตะลงก่อนกัน ต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าเราทั้งสองคนนะยังไม่เคยมีใครเตะ kickflip แบบไหลลงเลยเว้ยคือมีแบบลงแต่ล้มเพราะฉะนั้นนะเราจะมาฝึกไปพร้อมกันเลยนะฮะเอาให้ลงไปด้วยกันเลย เฮ้ย โอ้
เฮ้ย เห็นว่า เห็นเปล่า เฮ้ย เห็นว่า เห็นเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เท่
Amazing
แล้วจน
Amazing Amazing Amazing
ครั้งแรก
พี่ลงโคตรสวยอ่ะ
สวยจัดอ่ะ เฮ้ย สวย เฮ้ย
ลูกศิษย์คนนี้เก่งไหม ปีนี้ค่ะ โอ้ เร็ว
เฮ้ย
หนู เกลียดอ่ะ อ้าว อ๋อลิเช
อ๋อนี่สวยนะ
พี่กล้าได้ไงวะ เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
แบตรีเลย เฮ้ย อย่าผ่านนะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ลงเหรอ โอเค มันจะไม่คว่ำใช่ไหมวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ฉัน kickflip ลงอ่ะแก ฉัน kickflip ลง ของฟิวเรื่องอะไรหรอของฟิวเรื่องอะไรหรอ ของฟิวเรื่องอะไรหรอของฟิวเรื่องอะไรหรอ
เอาละครับทุกคนก็หลังจากที่ผมฝึกไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับผลปรากฏว่าเตะไม่ลงเลยถ่ายแบตกล้องโทรศัพท์ก็หมดแบตกล้องตัวใหญ่ก็หมดถ่ายหมด2ก้อนเลยยังเตะไม่ลงนะครับผมให้อภัยผมด้วยนะเราก็เพิ่งฝึกเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่จะจากกันไปแบบไม่น่าเบื่อผมขอโชว์ท่า7ท่าพื้นฐานกันละกันนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าพัฒนาการของผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ขอ front board board slide
ไว้ แตะ ได้ front board กับ board slide ด้วย มันมั่นใจปะน่ามั่นใจนะเตะไม่ลงหรอก <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะแถมอันนี้ด้วย fakie เล่นได้ fakie ด้วยทั้ง7ท่าท่าแรกครับ ollie แล้วก็ fakie ollie สามเฮ้ย สาม pop shove it สี่ fakie pop shove it
เอ้ย แกเปล่า
เฮ้ย ท่านี้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
ขอแก้ได้ปะเออขอแก้ได้ปะล่ะ มันเป็นท่าแบบว่าไม่น่าล้มอ่ะ แล้วก็ frontside
เอ้ย
Fakie frontside ไป ทำไม
วนเบาวน
แล้วก็ backside
อ่าฮะ
Half cab
อ่าสวย
แล้วก็ front pop
Front pop เอ้ยเขาสวยอ่ะเอ้ยนี่มันซุ่มนี่ว่ะ
ให้ปะให้เนาะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเตะหลายๆ take ก็น่าจะไม่ลง
Fakie front pop
Fakie front pop
เอ้ยนิ่มๆ ไอ้นี่มันซุ่ม
แล้วก็ kickflip โอ้ Fakie kickflip โอ้โห เฮ้ยไม่เคยเล่นมาก่อนยากเหมือนกันเลยนะ เอาไป
ยาก
heelflip
เอ้ย
แล้วก็ fakie heel แล้วก็ ไปดูผม boardslide กับ front board กันดีกว่าเดี๋ยวเราลองมา boardslide ก่อนนะครับทุกคน Crooked <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอา ทำไมตอนไม่ถ่ายคลิปทำได้อะ
เฮ้ย
Front board
อาจจะลงไม่เต็มร้อยแต่ก็ได้อยู่ <laughs> front board นี้อยากจะบอกว่าเพิ่งฝึกวันนี้นะครับทุกคน
ไป front board ไป
แต่ก็มาดูกันแล้วกัน โอเค เนี่ยฮะที่ฝึก front board วันแรกก็คือเอาจริงๆอ่ะตอนแรกคือไม่กล้าเหยียบเลยเว้ยทุกคนแต่ว่าก็มีพี่ดาบแล้วก็พี่เมย์ช่วยก็ช่วยติวว่าเออเนี่ยลองกั้นใจเหยียบดูเลยนะฮะก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นแต่คิดว่าถ้าฝึกไปเรื่อยก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้เหมือนว่าเป็นการมาลื้อทักษะตัวเองที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับเพื่อนๆแล้วก็พวกท่า flip เนี่ยขอไม่สัญญากับเพื่อนๆได้ไหมว่าผมจะเตะลงตอนไหนเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันคือข้อเท้าผมมันยังไม่ดีขึ้นเลยและซึ่งท่า flip เนี่ยมันต้องใช้การสะบัดข้อเท้าพอผมจะเตะสะบัดข้อเท้าทีไรอ่ะมันจะมีอาการเจ็บตลอดก็ขอเลี่ยงท่าพวก flip ไว้ในที่นี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา5 โมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS และสุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจเกงสวยๆแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ นะก็ต้องร้านนี้เลยส้ม .mk_official นะจ๊ะสำหรับวันนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันจ้ะ